ครับครับล่องแก่งแล้วครับล่องแก่งแล้วล่องแก่งแล้วโอ้มันไหลไปเลย โอ้โห โอ้โห
มาถึงโคราชก็ต้องส้มตำโคราชไก่ย่างหมี่ผัดโคราช
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ ทับทับมาเที่ยวโคราชนะครับ แต่ระหว่างทางก็นี่ แวะมาดูนี่หน่อย เขาบอกตรงนี้มีลานกางเต็นท์นะครับ ชื่อว่าไร่สิริมนตรา อยู่ที่ปากช่องเดี๋ยวไปปิกนิกมามีบอกว่าพาทับทับไปปิกนิกไปเล่นน้ำเดี๋ยวดูก่อนว่ามีน้ำหรือเปล่า นี่ครับ ทับทับ
ทุกคน ดูในเรื่องนี้ก่อนดิครับ
อ้าว อ๋อทับทับก็ถ่ายเหมือนกันเหรอ
แต่ตัวพลังเข้าไปถึงไหนเนี่ย ในลึกๆที่ที่เล่นน้ำ
อ๋อ อ๋อที่เล่นน้ำด้วย ได้ครับ วันนี้ป๊าป๊าจะพามาเที่ยว
ดูทางที่ติกุขะมั่งเลย
อ๋อทางคูขาอาเดี๋ยวให้ดู อ๋อคูขาจริงๆด้วย คือวันนี้พวกเราจะไปงานย่าโมที่โคราชนะครับ ก็เลย พาทับทับ มาแวะเที่ยวนะครับ เดี๋ยวจะรู้เขาบอกว่ามันมีน้ำอ่ะ น้องตูนบอกว่ามีน้ำเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่ามีน้ำหรือเปล่า ให้ทับทับเล่นนะ ก่อนที่จะเข้าไปโคราชนะ เดี๋ยวพามาแนะนำลานด้วย เดี๋ยวพาไปดูลานกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า ไปดูกันครับ
ให้ทุกคนดูว่า ตื้นหรือว่า
ฮะ
ลึก ตื้นหรือว่าลึกก็ได้
ลึกเหรอ อะไรหมายถึงว่าตื้นลึกนี่มันคืออะไร
ตื้นหรือว่า ตื้นกับลึก
น้ำ
น้ำใช่ไหม
อ๋อ
น้ำตื้นน้ำตื้นนะครับเราไปดูว่าตื้นเลยเลยใช่ไหมครับ
ได้ได้ครับ ได้ครับ
น้ำตามเรามาเลย
ได้ครับ
ตอนนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะครับ
โหมัน
นี่เลย
มันก็เข้าลึกนะเนี่ย
มันก็เข้ามาลึกเหมือนกันนะ
หนูเจอป้ายแล้วครับทุกคน
อ๋อ เจอป้ายแล้วเหรอ อ๋อ นี่ไง ไร่สิริมนตรา บ้านไร่ครูตา นี่ครับ เดี๋ยวเราติดต่อตรงนี้นะ หลังจากจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วนะ เราก็ไปกันต่อเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะ เดี๋ยวเราจะเอารถเข้าไป ว้าว มีคนมากางเต็นท์ด้วย
ว้าวมีคน
ดูครับ น่ารักจังเลย อ๋อ ข้างในเป็นลานจอดรถนะครับ
เขามีรถกลางจังเต็น
โอ้สนามหญ้าสวยมากเลยครับ
ว้า
โอ้นี่ไงมีคนกางเต็นท์หลายหลังเลยนะ
อืมดู
ฝายเล่นน้ำ ห้องน้ำ ลานจอดรถ จุดชมวิว นี่ครับ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้แล้วกัน อ่าทับทับพาน้านาไปดูหน่อยสิ ไป นี่ครับทางลงนะ มาดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง โอ้ นู่นมีคนมากางเต็นท์อยู่ด้วย อากาศเย็นๆสบาย อะไรอะครับ
รถขยะ
เอารถขยะมาทำไมล่ะลูก
ก็เดินเลยน้ำตักรถขยะคันนี้
โอ้ดูบรรยากาศดีมากเลย
ว้าว มีห้องน้ำด้วยนะครับ
อ๋อ นี่ไงทับทับบอกตรงนี้มีห้องน้ำด้วย เดี๋ยวให้พามาดูครับ เดี๋ยวไปดูริมน้ำก่อน นี่ โอ้มีน้ำให้เล่นด้วยทับทับ
ว้าว
บรรยากาศดีอะเนี่ย
น้ำตื้นมากเลย
เย็นสบายเลยอะ
เออ
ดูสิ มีทางลงให้เล่นน้ำด้วยครับ
คืออากาศอากาศมันไม่ถึงกับร้อนอะมันมีลมโชยแล้วร่มไม้เขาเยอะมากอะน่ากางเต็นท์มากๆเลย
น้ำ
ไว้
อืม
ของเขาก็เยอะด้วย
ไว้ตัวนี้โตกว่านี้อีกนิดนึงเนาะเพราะของเขาของเขาเยอะมาก
ใช่ไหมจิ๋ว
ของของหนูก็เยอะ
เออ
ของหนูเยอะมากเลย
ดูดิ บรรยากาศเหมาะกับการเล่นน้ำมากเลยนะ เดี๋ยวให้ทับทับลงเล่นน้ำนะ นี่ครับคุณผู้ชม ดูบรรยากาศซะก่อน อยู่ริมน้ำบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดู นี่มีตั้งแคร่ในน้ำด้วย เขาจะเป็นฝายอย่างเงี้ยครับเนี่ย แล้วก็เด็กๆเล่นน้ำได้แบบสบายๆเลย เห็นไหมครับ นี่ทับทับก็ลงลุยแล้ว ทับทับระวังนะครับ
ไม่อยู่ก็เร็วดิ
ทุกคน
โอ้ยน้องเทสจะลงให้ได้ลงแล้
มาฝั่งนี้
ว
ต้องลงมาฝั่งนี้
ลงทางไหนครับ
ลงฝั่งนี้
อ่าได้ครับได้ครับ
ลงบันได
ได้ครับ เดี๋ยวป้าลงทางโน้นเลยครับ นู่นครับเขามีทางลงให้นะ ที่นี่เราไม่เคยมาเลยนะเนี่ย คือพอมาเห็นแล้วปุ๊บบรรยากาศดีมากเลย ดูสิ โอ้ดูตัวเล็กสิ ดูครับ เทนไม่ยอมแล้วเทนจะลงให้ได้แล้ว โอ้ยดิ้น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 ลงแล้วลงแล้ว ครับครับจะเอาแพรไหม เอาใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวไปจัดให้ก่อนนะ นี่ครับคุณผู้ชม ดูอ่ะ เรามาทุกลงน้ำแล้ว โอ้ดูบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยเนี่ย ดูสิ เป็นลำธาร นู่นตรงนู้นออกไปนู่นเลย อันนี้ก็ปล่อยทับทับเล่นน้ำเดี๋ยวหลังจากเล่นน้ำเสร็จอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูลานที่นี่เขานะ แนะนำให้ดูว่าที่นี่เขามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตอนนี้ก็อยู่กับการเล่นน้ำ แล้วก็ เตรียมข้าวมากินน้องตูนเขาไปอยู่ทำไมในดงไผ่อ่ะ
กำลังทำที่ให้เทนเทนเล่นเขาจะลงน้ำ
อ๋อ อันนี้เป็นการปิกนิกของแท้เลยเนี่ย ของแท้ เป็นไงพี่ทับสนุกไหมครับ โอ้ย ระวังรถลอยน้ำไปนะ ไม่ตามไปเก็บให้นะ
ดูดิหนูลากรถไป
อ๋อ
บึนบึนบึ
บื้นบื้นเลยเนี่ยความสุขของเด็กน้อย
นบึน บึนบึนบึ
เออระวังเปียกกล้องครับอ๋อ
นบึนบึน บึ เราไปตกน้ำ
ด้านบนเขามีคนกางเต็นท์อยู่ และเป็นจุดที่เขาให้นั่งชมวิว ดีอ่ะไม่เคยเข้ามาที่นี่เลยโอ้โหเข้าท่าเลย เห็นไหมความสุขของเด็กน้อยจริงๆระวังลอยน้ำไปนะครับ
โอเค
จับดีๆนะแล้วระวังจมน้ำด้วยนะ น้ำนี่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะคือเด็กเล่นได้สามารถปล่อยให้เด็กเขาเล่นได้เลย ไม่ต้องห่วง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เอ้ยระวังด้วยนะครับ ดูคุณผู้ชมดูแม่เขาให้น้องเทนเล่นน้ำนี้เลย แต่เมื่อไรจะได้มีความถึกความทนนะ นี่ดู เลี้ยงลูกให้อยู่กับธรรมชาติเอ้ยมีความสุขจังเลย
เดี๋ยวอ่านหัวลูกโยกไปหน่อยนะคะเดี๋ยวไม่สวย
อ่าดู
หนูยังไปเล่นแบบพี่ท้าไม่ได้หรอก
อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆเล่นน้ำไปครับเดี๋ยว พ่อแม่ก็กินข้าวแล้ว
ปองฉิงปอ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 งฉิงปอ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 งฉิงปองปองปองฉิงปองปองปองฉิง
ข้าวปิ่นโตครับ น้องตูนทำมาให้ เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรมั่ง หมูกระเทียม ข้าว ไข่ดาว หมูกระเทียม ระวังด้วยครับตรงนั้นมันตื้นแล้วที่หินมันบาดหรอครับ
ตอนจีครับไม่ได้ ตอนจีครับ
ระวังด้วยนะครับโอ้โหเรือมาแล้วเรือมาแล้ว เรือมาแล้วโอ้โห สนุกไหมครับ
จะลงหนูขับเรือ
วันหลังมากางเต็นท์ที่นี่เอาไหม
เอา
เอา
เอาเอาเอา
โอ้ ดู เนี่ยครับคุณผู้ชม บรรยากาศน้ำไม่ได้ลึกมากนะเราสามารถปล่อยให้เด็กเล่นน้ำได้แบบสบายๆได้เลย คือเราก็คอยดูอยู่ห่างๆอ่ะ เนี่ยเขาจะมีฝาย แล้วเห็นไหมทับทับก็ขึ้นลงตรงเนี้ย ยังเล่นได้นะยังสบายปลอดภัยแต่ว่าอยู่ในสายตาแล้วกัน นี่ครับ ดู บรรยากาศดีมากอ่ะคือ ไม่คิดว่าแถวนี้จะมีแบบนี้เขาบอกว่าที่นี่คนเยอะนะจะเป็นช่วง วันสุดสัปดาห์อะไรเนี่ยคนแปดสิบถึงร้อยคนน่ะต้องมีนะครับ แต่ช่วงนี้ที่เรามานี่ มัน พอดีที่ว่าโชคดีที่ว่ามีเต็นท์แค่สองเต็นท์เอง นะครับ น้ำเนี่ยเขาบอกว่ามาจากเขาใหญ่นะ จะไหลลงมาเรื่อยๆอันนี้มันก็จะ ห่างจากเขาใหญ่พอสมควรแล้วล่ะ เนี่ยดู เห็นไหม คือปล่อยเขาเล่นได้แล้วก็มีจุดชมวิวข้างบน นู่นน่ะตัวนู้นน่ะอันนั้นน้องตูนพาตัวเล็กหลับอยู่ตัวเล็กง่วงนอน อันนู้นคือที่เขากางเต็นท์ แล้วก็จะมีอ้อมไปแถบนู้นอีกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเที่ยวหน้า ถ้ามีโอกาสเราต้องมากางเต็นท์ที่นี่กันแน่เลย พาบอกชอบมีน้ำให้เล่น แล้วก็บรรยากาศกางเต็นท์ก็จะร่มรื่นมีต้นไม้มีอะไรร่มรื่น เดี๋ยวก่อนกลับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปเดินพาเพื่อนๆไปดูลาน ลานกางเต็นท์ของที่นี่อาจจะ ไม่ทั่วนะเพราะมันใหญ่ก็ไปดูสักแนวหนึ่งแล้วก็พาไปดูห้องน้ำพาไปดูที่ล้างถ้วยชามแล้วก็ลานจอดรถอะไรพวกเนี้ย นะครับที่นี่เขาก็มีอาหารขายด้วยเดี๋ยว ให้เสร็จจากทับทับเล่นน้ำเลยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูครับ คือเดี๋ยวเราจะต้องไปโคราชต่อไปโคราชใช้เวลาประมาณชั่วโมงชั่วโมงนิดหน่อยจากที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาจอด ให้ทับทับเล่นน้ำ แล้วก็พาชมสถานที่แล้วเดี๋ยวจะพาไป โคราชไปเที่ยวงานย่าโมกันครับคืนนี้ ช่วงนี้ก็เรื่องกางเต็นท์ก็จะแผ่วๆลงไปทั้งไหนนะเพราะเรามีเด็กน้อยมันลำบากครับเพราะว่าจะต้องมีที่นึ่งขวดนมมีอุปกรณ์เด็กเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าไปกางเต็นท์บางที่ที่ไม่ได้มีไฟหรือไปอุทยานอะไรเงี้ย มันจะแบบคือมันทำอะไรไม่ได้อะมันไหนจะเครื่องปั๊มนม แล้วก็เครื่องนึ่งขวดนมอะไรพวกเนี้ยมันเยอะพอสมควร ช่วงนี้ก็ขอเป็นแบบพาเที่ยวแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยว มีโอกาสเทนเทนเริ่มที่จะโตไม่ต้องใช้เครื่องนึ่งขวดนมหรือว่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยมาตะลุยกันต่อ จะอาจจะกางเต็นท์บ้างไม่กางเต็นท์บ้างก็แล้วแต่จังหวะนะครับ อ่ะเดี๋ยว เสร็จจากนี้แล้วเดี๋ยวพาไปดูลานกางเต็นท์กันครับ โอเค ระวังด้วยนะพี่ทับ ระวังด้วยนะครับ ไหนเสียงเรือมันดังยังไงอะ มันดังค่อยไปหน่อยอะเสียงเรือซิ่งมันต้องดังกว่านี้โอ้โห โอ้ย มันโดดดึงๆงั้นเลยเหรอเอ้ยทับทับ คุณเรือมันซิ่งอะไรขนาดนั้น นี่ก็เหมือนกับจะเที่ยวก่อนเข้าโรงเรียนเลยเพราะว่าทับทับก็เริ่มเข้าโรงเรียนแล้วเดี๋ยวรายงานตัวอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ต้องปล่อยเขาไปก่อน ก่อนเปิดเทอม ให้เขาเล่นให้เต็มที่เดี๋ยวเปิดเทอมก็ เวลาเขาจะน้อยลงแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูโอ้โหมันซิ่งขนาดนั้นเลยเหรอครับโอ้โหดูเป็นไง นี่เขาทำฝายกันอยู่นะ ดู ครับครับเอาเรือบรรทุกหินเอ้ยทันไหมทันไหมทันไหมโอ้เอาเรือบรรทุกหินไปช่วยทำฝายเอ้ามีอีกไหมนี่ไงตรงนี้ก็ก้อนใหญ่นะเนี่ย อ่าไหวไหมงมได้ไหม
มือผ่อนตุ๊กยิงกันแล้ว
โอ้เก่งจังเลยครับ คนช่วย
ก้อนเล็กจะไปทำอะไรล่ะครับ
ก็เด็กกัน
ครับครับล่องแก่งแล้วครับล่องแก่งแล้วล่องแก่งแล้วโอ้มันไหลไปเลย
นี่เขามีอาหารขายด้วยนะ ราคาไม่ได้สูงมาก น่ากินมากด้วย ดูดิดูบรรยากาศทับนั่ง เป็นไงพี่ทับชิลไหม
โอ้ไหนมีอะไรอ่ะ มีนมชมพูด้วยครับคุณผู้ชม อุ้ยทับ ข้าวไข่เจียวมันมีเยอะกันนะ
เยอะมากไข่เจียวฟูด้วยนะ
ดูดิ โอ้ไข่เจียวหมูสับ
ไก่เจ้าของเขาใหญ่มากเลย
โหดูบรรยากาศ
พี่ทับกิน
ด้านหน้ากินอาหารโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยเขาเล่นน้ำกันอยู่ ดูบรรยากาศกินข้าวของทับทับ ไปเดี๋ยวพาไปดูลานกางเต็นท์กันตอนนี้ก็ปล่อยทับทับกินข้าวไปก่อน นี่นะครับเขามีมุมให้นั่งแบบพักผ่อน แล้วก็ ชมวิวน้ำ โอ้ มีมุมให้นั่งเยอะเลยนะครับตรงนั้นก็เป็นมุมให้นั่ง แล้วเขายังมีพวกนี้ตุ่มแบบโบราณโบราณ นี่ก็กางได้หมดเลยนะครับเนี่ยครับ จุดทิ้งขยะเขาก็มีให้หลายจุดนะนี่ก็เป็นที่ทิ้งขยะเหมือนกัน ห้องน้ำตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วดูดิ เขาสะสมตุ่มโบราณเหมือนกัน นู่นเลยครับเห็นไหมครับน่ะแถบนู้นก็กางได้นะก็ร่มรื่นเหมือนกันเขาบอกว่าน้ำอ่ะมันจะอ้อมไปทางแถบนู้นเลยแล้วทางแถบทางแถบทางนู้นอ่ะก็ยังสามารถลงไปเล่นน้ำได้แล้วกางเต็นท์ได้ มีที่ให้นั่งพักผ่อน มากมายเลย โอ้ยตรงศาลานี้ก็สวยนะครับเนี่ยดู เป็นศาลา ไม่ใช่เป็นศาลาเป็นเป็นแค่ริมน้ำ โอ้ยมันมีหลายจุดมากเลยครับ เนี่ยคือกางเต็นท์กางเต็นท์ได้หมดเลยเนี่ย บรรยากาศดีอ่ะ แล้วตรงนู้นก็มี tarp ส่วนกลางด้วย โอ้ยตรงนี้ก็ลงน้ำได้นะ เนี่ยครับคุณผู้ชมเขามีแคร่ให้ตลอดเลยนะแคร่ริมน้ำอ่ะ นู่นตรงนู้นก็มีอีก ตลอดเลย เห็นไหมครับตรงนี้เขามีที่ซัก ล้างจาน ให้ตลอดเขามีอยู่ตลอดแหละครับ สำหรับเรื่องไฟก็ไม่ต้องห่วงนะเขาจะมีปลั๊กนี่เป็นจุดๆให้ อึ๊บ มีแบบสามตาสองตา ใช้ไฟได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีแคร่ให้ตลอดเลย ร่มรื่นดีนะครับเนี่ย ถ้าอย่าง ตรงนี้ก็หน้ากลางนะ พอห้องน้ำก็ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนู้นตรงนี้ก็ไม่ได้ไกลนะเดินไปหน่อยเดียวเองที่ซักล้าง หรือว่าที่ล้างถ้วยชามก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆตรงนู้นจะเป็นกาแฟสด อาหารที่นี่เขามีบริการนะจะเป็นข้าวกะเพราข้าวอะไรเขามีตามสั่งมีบริการ เรื่องของมุมให้นั่งพักผ่อนนะยามเย็นก็นี่ มีที่นั่ง พักผ่อน สายชิวๆนี่สบายเลย นี่เป็นทาร์ปส่วนกลาง ดูครับ เขาทำอะไรไว้กุ๊บกิ๊บ กุ๊บกิ๊บเก๋ไก๋ <laughs> เป็นที่นั่งพักผ่อน อันนี้เป็นชายไร่เขาแล้ว นี่เป็นไง มีป้ายบอกชัดเจน อาหารก็จะทำออกจากที่นี่นะครับเนี่ย ถ้าเราสั่งปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะไปส่งให้ถึงที่ก็ได้ นะครับ นี่ครับที่นี่เขามีรถเข็นให้บริการนะ อ่ะครับ เดี๋ยว ก่อนกลับเหลืออีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือเดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำกันครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูครับ อันนี้จะเป็นแถบห้องน้ำของผู้หญิงเนาะ คืออาคารเดียวกันแต่แบ่งเป็นสองส่วนนะของ ชายหญิงนะครับ นี่ จะเข้าไปก็เปลี่ยนรองเท้านะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำชายมีโถฉี่ อันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำหลักนะ ก็จะมีชักโครกเป็นชักโครกนะครับ แล้วก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่น หน้าหนาวๆนี่ก็ไม่น่าห่วง มีเครื่องน้ำทำน้ำอุ่นอยู่ทั้งหมดก็ สองห้องนะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้นะ เฉพาะตรงนี้นะ จุดล้างจานของที่นี่เขาก็นี่ครับ อยู่ติดกับห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยนะ สบายไม่ต้องห่วง ทิ้งขยะก็ ตรงนี้เลย โอเคครับ ที่นี่ก็ มาถ่ายให้ดูกันคร่าวๆนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้า เราคงจะได้มากางเต็นท์กันที่นี่ ไป เดี๋ยวเราไปเที่ยว โคราชกันดีกว่า ไปเที่ยวงานโคราชกันครับ ไปครับ ส้มตำวรากร มาถึงโคราชแล้ว กินส้มตำกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูครับว่าจะสั่งอะไรกินบ้างเนาะ
มาถึงโคราชก็ต้องส้มตำโคราชไก่ย่างหมี่ผัดโคราช อร่อย มีส้มตำด้วยนะ
อันนี้ส้มตำอะไร
ส้มตำผสม
เป็นไง
เด็ดก็คือเราผัดมือ ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
ครับครับ ครับครับ ครับครับหมามีไปต่อไม่รอแล้วนะ
เด็ดไหม
อืม
ค่ะสำหรับขบวนผ้าไหมดีนะคะผู้ร่วมเดินขบวนผ้าไหมดีนำโดยคุณกิตธนธรขอบพระคุณนะคะสำหรับขบวนผ้าไหมปักธงชัยซึ่งถือว่าเป็นขบวนที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวโคราชเพราะผ้าของโคราชเป็นผ้าเนื้อผ้าหนาแน่นมีความมันวาวสี
เด็ด
อืม
แนะนำตัวไปแล้วขอร่ายมนต์สักครู่นะคะ พอดีมาไกลจากจังหวัดพิจิตรเลย ก็จะมาร่ายมนต์ให้คนที่นี่รักบ้าง ต้องบอกก่อน ฉันจะเสกร่ายมนต์ในสะกดมนตรารักกูหลงกูอาจจะพลั้งเผลออันนอนไม่ได้ โอ้โห แทบลืมเนื้อเพลงเลยสวยมากเลยค่ะทุกคน